គេណោไปចេញពីកានីលើ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยดอกคูณนะคะ นี่ นับตังค์บ๊ายบาย ดูนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ท่วมแบบคนเยอะมาก นี่ ของกินก็เยอะนะคะ ของขายก็เยอะนะคะ เสบียงของน้องนับตัง บ๊ายบาย
เอาเลยไหวเลยตรงนี้
บ๊ายบายค่ะ นี่ ลองนะคะ อยากให้พ่อนะคะ พามาเล่นนะคะ พ่อก็เลยพามาเล่นนะคะ นู้นฝั่งนู้นท่วมหมดแล้วนะคะ ที่เราไปถ่ายคลิป ที่ลงคลิปน้ำท่วมล่าสุดนะคะ ตอนนู้นไปไม่ได้แล้วนะคะ ตรงนู้นไปไม่ได้แล้ว ตรงนู้นท่วมนะคะ ท่วมหมดเลย ไปไม่ได้แล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ดูน้องนับตังของเรา เอ้ย ชื่นใจนะคะ ได้เล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับไปอาบน้ำนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ